ว้ายโอ้ยน่ารักจัง
Avec ma voix qui segmente, je commence toujours.
สวัสดีค่ะพบกับ Overload คนเดียวแล้วนะคะวันนี้เราจะมา Reaction MV เพลงประกอบซีรีส์เรื่อง LoveSick 2024 อันนี้เป็นเพลงของ Almond นะครับ ชื่อเพลงว่าขอแค่เป็นก็ เป็น mood warm warm mood cozy cozy ก็เดี๋ยวจะมาดูความโอ้ยตายนี่มันห้องของ Almond แน่ๆที่แปะรูปของ Progress เยอะๆโอ้ยน่ารักอ่ะแล้วก็ฝากด้วยนะครับแล้วก็ฝาก reaction ของ LoveSick ทั้งหมดนี้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามเราทุกช่องทางให้ด้วยนะครับถ้าใครยังไม่ได้ติดตามยังไงก็ฝากด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมาฟังเพลงขอแค่เป็นกัน โหนี่ แปะรูปเขาไปหมดเลย โอ้ยตาย
เขินจังเวลาที่เธอมองมาทั้งที่ไม่รู้ว่าเธอมองใคร
เออโอ้ยปิดเนื้อก่อน
มีคำพูดเกิดขึ้นมากมายในใจที่อยากให้ได้ฟัง
ปิดซับก่อน เออ
และเมื่อหลังนาฬิกาดังเสียงฟังเสียงนี้ถ้าเธอไม่รังเกียจ
ว้าย อันนี้คือหัวจริงปะเนี่ยอ๋อหัวจริงฮะ
ตั้งใจฟังนะ
อุ้ย <coughs>
ช้าแล้วยังไม่ตื่นฉันจะโทรไปปลุกนะเที่ยงแล้วกินอะไรให้เธอนั้นบัญชามาได้เลย
นี่ไงนิยาย อื ม
พร้อมเป็น your man ขอแค่เป็นแฟนจะดูแลเธออย่างดี
โอ้ยน่ารักจัง
'Cause baby I love you
<laughs> การเอาหัวเขามาสอดในหมอนนี่แบบน่ารักมาก
เธอคนดีได้ไหม
ได้ไหม
เข้าใจ ว่าเธอไม่ค่อยมั่นใจแต่ขอให้เธอรับรู้ว่าคนนี้จะมีแค่ you แค่คน
<laughs> โปรเกสลูก โอ้ย
เดียวเท่านั้น
อุ้ยแอลมอน เออ
จะไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องสงสัย Baby you know มีแค่เธอ every time girl you my mind โคตรผมคนแรก
อันนี้เขียนอะไรอ่ะ
รอบแรงกระแทกเจอทั้งแยกจักรวาล แล้วต่อให้นาซาโทรมาไล่โทรมาตาม ผมก็คงไม่เผยแพร่ความน่ารักจักรวาล
อืม
ต่อให้เงินทองเอามากองเอามาวาง ต่อให้โลกนี้จะสลายไปก็ตาม You can be slide me
อุ้ยวินเทจเวอร์
เรื่องร้ายๆ just you call me I wanna need you girl say it alright เธอเต้นอย่างนู้นอย่างนี้ด้วยไหมฉันพูดอย่างนั้นอย่างนี้ด้วยใจ เชื่อได้เลย ไม่มีคำว่านอกใจเช้าแล้วยังไม่ตื่นฉันจะโทรไปปลุกนะเที่ยงแล้วกินอะไร
อุ้ยเป็นจิตรกรน้อย จิตรกรน้อยที่อยู่ในอ่างด้วย
ได้เลย พร้อมเป็น your man ขอแค่เป็นแฟนจะดูแลเธออย่างด
อุ้ย สวยอ่ะไอกระบอกน้ำป่ะเป็นตะบองเพีชร
'Cause baby I love ไหมได้ไหม ให้ฉันได้คบกับเธอคนดีได้ไหม
โอ้ย ได้ไหม
เข้าใจ ว่าเธอไม่ค่อยมั่นใจแต่
โอ้ยน่ารักจัง
คนนี้จะมีแค่อยู่แค่คน
เออเดียวเท่านั้นโอ้โห
เดียวเท่านั้น ช้าแล้วยังไม่ตื่นฉันจะโทรไปปลุกนะ
ไป ปุ๊บนะ
เที่ยงแล้วกินอะไรให้เธอนั้นบัญชามาได้เลยพร้อมเป็น your man ขอแค่เป็นแฟนจะดูแลเธออย่างดี
ยังดี
เธอไม่ต้องคิดมากไม่ต้องสงสัย Baby you know มีแค่เธอ
เออ
every time girl you my mind คนพบคนแรกมาแรงกระแทกจะแทงแยกจักรวาลและต่อให้นาซาทำอะไรเธอมาตามเพราะมันคงไม่เคยแพ้ความน่ารักจักรวาล
เป็นลุคแบบ แบดแบด นี่อิชิตัน
ต่อให้เงินทองเอามากองเอามาวางต่อให้โลกนี้จะสลายไปก็ตาม
เออ
You can be slide me you slide me I'll be where you can find me find me เจอเมื่อไรจะ
โอ้ลายประสานก็โอเค นะ
call me I wanna need you girl say it alright เธอเต้นอย่างนู้นอย่างนี้ด้วยไหมฉันพูดอย่างนั้นอย่างนี้ด้วยใจเชื่อได้เลยไม่มีคำว่านอกใจ
เสียง แบบ ตัดกัน อืม เฮ้ยโอ้ยตายแล้วแบบ
ช้าแล้วยังไม่ตื่นฉันจะโทรไปปลุกนะเที่ยงแล้วกินอะไรให้เธอนั้นบัญชามาได้เลย
อยู่ในชุดของแบบชุดหนังอะ แล้วพี่ชายน้ำมีนเป็นคนกำกับอะ เออ เฮ้ยมีดอกไม้อีกแล้วเออ
พร้อมเป็น your man ขอแค่เป็นแฟนจะดูแลเธออย่าง
น่ารักอะ โอ้ยเป็น MV ที่สีสันสดใสน่ารักจังจบไปแล้วสำหรับขอแค่เป็นของไดมอนด์นะคะก็เป็นเพลงประกอบในซีรีส์เรื่อง Love Sick ก็ทุกคนสามารถรับชมซีรีส์เรื่อง Love Sick ได้นะคะทุกวันอาทิตย์เวลา 4 ทุ่มเอ้ยเวลา 5 ทุ่มทางช่อง MCOT แล้วก็ย้อนหลังทาง YouTube Tia51 กับ iQIYI เป็นเวอร์ชัน uncut เวลาเที่ยงคืนนะครับยังไงก็ฝาก reaction เราด้วยนะครับสำหรับ ซีรีส์ด้วยแล้วก็เพลงด้วยยังไงก็นี่เลยนะคะบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่กับเพลงหน้า